สวัสดีครับ อยู่กับหัวข้อ Video Training GstarCAD Basic นะครับ ในส่วนของตัวหัวข้อวันนี้จะแนะนำการตั้งค่า Layer นะครับสำหรับผู้ใช้งานนะ เราปกติแล้วนะครับ ในส่วนของตัว Layer เนี่ยจะใช้สำหรับการจัดแบ่งนะครับ ประเภทของวัตถุ หรือรายละเอียดอื่นๆนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้งานต้องการนะครับ ถ้าให้เปรียบเสมือนก็คือในส่วนของตัว Layer เนี่ยเปรียบเป็นกระดาษกระดาษไขนะครับ แต่ละ layer ก็คือเทียบเป็นหนึ่งแผ่นนะแล้วก็ในนั้นรายละเอียดอะไรเนี่ยเราต้องการจะใส่อะไรก็สามารถเขียนแบบในนั้นได้ หรือย้ายวัตถุที่อยู่จาก layer อื่นย้ายมาที่ layer นี้ได้นะครับ วิธีการใช้งานของตัวคำสั่งนี้ใช้ได้สองทางนะครับ ทางแรกก็คือคลิกที่คำสั่งในส่วนของตัวเมนู Home นะครับ เลือก Layer Property นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะอยู่ที่หน้าจอพิมพ์ แอล เอ นะครับ เป็น Command แล้วก็ Enter นะครับ ก็จะเปิด Layer Property เช่นเดียวกัน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในส่วนของตัว Layer เราสามารถสร้างแล้วก็ทำงานอะไรได้บ้างนะครับ ทุกๆ Layer อันแรกนะครับ ที่เราทำการ new file ขึ้นมาใหม่เลยเนี่ยจะมี Layer ชื่อว่า Layer ศูนย์อยู่นะครับ ซึ่งเป็น Layer ที่ไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่าวัตถุที่เราเริ่มสร้างเนี่ยจะถูกสร้างจาก Layer ศูนย์นะครับ พอเราเขียนแบบปุ๊บวัตถุจะอยู่ที่ Layer ศูนย์ตัวนี้เลย ถ้าเราต้องการจะย้ายวัตถุไปที่ Layer อื่นก็สร้าง Layer อื่นก่อนแล้วค่อยย้ายไปนะครับ แต่ว่าแม้ว่าใน Layer ศูนย์จะไม่มีวัตถุอะไรเลยก็แล้วแต่ก็จะไม่สามารถลบได้นะครับ อันนี้เป็นกับทุกๆไฟล์นะครับ โอเค สถานะ status ด้านหน้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่แปลว่าเราทำงานอยู่บน layer ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการย้ายไปที่ layer อื่นก็ดับเบิลคลิกที่ layer อื่นก็จะย้ายไปแบบนี้นะครับ อ่าคราวนี้เราต้องการจะ new layer ขึ้นมาใหม่เนอะอย่างเช่นผมบอกว่ามีการจัดแบ่งนอกจากตัวชิ้นงานที่อยู่รวมกันหมดแล้วเนี่ย ผมอยากจะย้ายนะครับ อย่างเช่นย้าย dimension ย้ายวัตถุอื่นๆนะครับ แยกไปอยู่คนละที่เนอะก็กดในส่วนของตัวคำสั่ง new layer นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ อย่างเช่นตัวนี้ผมบอกว่าชื่อว่า dimension นะนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเนาะ มีอะไรอีกบ้างนะครับสมมติผมบอกมีมีเส้น guideline แล้วกัน ผมก็เพิ่ม guideline เข้าไป แล้วก็มี template นะครับ ผมก็ new ขึ้นมาแล้วก็เป็น layer template ทีหนึ่งนะครับ เพียงแค่นี้การสร้าง layer เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูในส่วนของตัววัตถุนะครับ วิธีการดูวัตถุว่าวัตถุตัวนั้นอยู่ที่ layer ไหนแค่เลือกวัตถุ นะครับ ดูได้ สอง ทางนะครับ ก็คืออยู่ในส่วนของตัวหน้าต่าง property นะครับ แล้วก็ดูที่ตำแหน่ง layer นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ layer ศูนย์เนะวัตถุที่เราทำการเลือก อีกส่วนหนึ่งที่ดูได้ก็คือบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนเป็นเลขศูนย์เหมือนกันก็คือ layer ศูนย์อ่าคราวนี้เราต้องการจะย้ายวัตถุนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมเลือกนะครับ ย้ายได้ สอง ที่ที่เดียวกันเนะก็คือเลือกไปที่ตัวด้านบน เลือกไปที่อย่างตัวนี้เป็น dimension ก็เปลี่ยนไปอยู่ที่ dimension เขาก็จะย้ายวัตถุตัวนี้ครับไปอยู่ที่ layer dimension โดยอัตโนมัตินะดูที่ตำแหน่งทางด้านซ้ายใน property ก็จะเป็น dimension ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติผมเลือก dimension ตัวอื่นนะครับ ย้ายจากบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันทั้งตรงนี้แล้วก็ด้านบนก็จะย้ายที่ dimension เหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้เราก็เลือกวัตถุทั้งหมดเลยเนาะที่เป็น dimension แล้วก็ทำการย้ายได้เลยนะครับ สมมุติเราบอกว่าเราเลือกวัตถุที่เป็น dimension เนี่ยก็สามารถลากแบบนี้ได้นะไม่ต้องโดนชิ้นงานนะครับ แค่นี้เองเมื่อเราเลือกวัตถุเสร็จแล้วนะครับ ก็ย้ายนะครับไปที่ dimension นะครับ เสร็จเรียบร้อยอ่าคราวนี้มีอะไรอีกบ้างนะก็จะมีในส่วนของอย่างเช่นตัว template นะครับ ผมย้าย template เช่นเดียวกัน ย้ายไป layer template นะครับ ในกรณีที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องการโชว์ template เข้าเอาชิ้นงานเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี อะไรประมาณนี้นะก็สามารถใช้วิธีการนี้ย้ายได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเส้น guideline นะครับ ผมย้ายนะครับไปที่ guideline เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราต้องการจะทำงานในส่วนของตัว layer สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็พิมพ์เนะ layer ขึ้นมา หลักๆเลย status ด้านหน้ารู้อยู่แล้วนะครับ คลิก double click ช่องไหนก็ใช้งานที่ layer นั้นนะครับ อันนี้ผมบอกว่าถัดมาเนี่ยเป็นในส่วนของตัวคำสั่ง on เวลาที่เราต้องการจะปิดหรือเปิด layer นั้นๆนะครับ เราสามารถคลิกในรูปหลอดไฟตัวนี้เพื่อทำการเปิดปิดได้ อย่างเช่นผมบอกว่าไม่อยากดู dimension ก็คลิกที่รูปหลอดไฟ dimension ก็จะปิดไปนะครับ ในส่วนของตัว freeze นะครับ freeze เองก็จะใช้สำหรับการคล้ายๆกับการปิดนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้คือตัววัตถุที่อยู่ใน layer ที่ทำการ freeze ไว้เนี่ย จะไม่ถูกเอามายุ่งเกี่ยวกับตัว drawing เลย เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคำสั่งล็อกนะครับ ลองดูในส่วนของตัวตัว dimension เนอะถ้าตอนนี้มันเป็นสีปกตินะครับ พอเราใช้คำสั่งล็อก วัตถุจะถูกทำให้ทึบลงนะครับ แปลว่าตอนนี้วัตถุจะไม่ถูก action แต่ว่าแสดงผลให้เห็นนะครับ ในส่วนของตัวสีนะครับ color เนอะอย่างเช่นผมบอกว่า template อ่าผมเปลี่ยนสี template และการผมเลือกไปที่ white เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ เขาก็จะทำการเปลี่ยน template แบบนี้ให้นะครับ แปลว่าวัตถุที่ถูกย้ายมาอยู่ที่ layer นั้นๆเนี่ยเราเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยทีเดียวปุ๊บวัตถุทุกชิ้นจะเปลี่ยนสีตามนะครับ ในส่วนของตัว line type หรือประเภทของเส้นนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของบางทีเราอาจจะต้องการจะใช้เป็นเส้นประนะวัตถุทุกชิ้นที่อยู่บน layer นี้หมดเลย แล้วก็สามารถเลือกได้ อย่างเช่นผมเลือกนะฮะเป็นตัว hidden นะครับ วัตถุก็จะกลายเป็นเส้นประแบบนี้นะครับ เปลี่ยนกลับก็แค่เลือกเข้ามานะเลือกเป็น continue นะครับแค่นี้เอง Line weight หรือว่าน้ำหนักเส้นนะครับก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มความชัดของตัว วัตถุนะครับบน layer นั้นๆก็สามารถเลือกแบบนี้ได้ณปัจจุบันเนี้ยผมไม่ได้ทำการเปิดนะครับ Line weight ให้เห็นแล้วครับเราสามารถเปิดได้ที่บริเวณด้านล่างตรง Status Bar นะครับนะ สมมติเราบอกว่าเราต้องการอยากจะเปิดในส่วนของตัวให้เห็นชัดๆเนี่ยเราก็เลือกไปในส่วนของตัว Line weight นะครับแล้วก็คลิก วัตถุก็จะทำการเปลี่ยนตามความเข้มของเส้นนั้นๆให้เราเรียบร้อยนะครับของน้ำหนักเส้นนะครับผมก็สามารถเลือกเป็นขนาดไซส์อื่นได้นะสมมติเอาเล็กลงนิดนึงอ่าก็จะปรับให้นะครับประมาณนี้ถ้าไม่ใช้ก็ติ๊กตรง Line weight ด้านล่างนะครับตรงนี้ นะครับติ๊กออกเนี่ยก็จะถือว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวน้ำหนักเส้นและนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของตัว plot นะครับ จะสังเกตว่ามีอยู่หนึ่ง layer นะครับที่มันเป็นเครื่องหมาย plot แล้วมีกากบาทเส้นค่าไว้เนอะก็คือ layer นี้เราจะไม่ทำการ plot ออกมาก็คือชื่อ layer ว่า depth point นะครับ ถ้า layer อื่นๆเราไม่อยากให้ plot เราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราสั่ง print ก็จะไม่โชว์ layer นี้นะครับที่ depth point ถูกตั้งมาเป็นไม่โชว์เป็นอัตโนมัติเนี่ยเพราะว่า layer depth point ก็คือเป็น layer ของตำแหน่งจุดของ dimension ที่เขา connect กับตัววัตถุนะครับอย่างเช่นตัว dimension ตัวนี้เนาะผมเลือกจุดอ้างอิงก็จะเป็นจุด center กับจุดบริเวณนี้นะครับตรง end point เนี่ยตรงนี้ก็จะมีจุดเล็กๆอยู่เป็น depth point ซึ่งเขาก็จะไม่โชว์ในส่วนของตัวตอนนี้เราสั่ง plot หรือว่าสั่ง print นะครับ โอเค คราวนี้เรามาลองดูนะครับสมมุติผมบอกว่าผมเปิด layer ผมต้องการจะดูแค่เฉพาะชิ้นงานเนะเราก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าวัตถุตัวไหนที่เรายังไม่ได้ย้าย layer ก็แค่ทำการปิดอย่างเช่นผมปิด depth point ปิด dimension ปิด guideline อ่านี่ผมก็จะรู้แล้วว่าวัตถุสองชิ้นนี้เรายังไม่ได้ย้ายไปที่ <coughs> layer guideline นะครับผมก็ทำการย้ายได้เลย นะครับเลือกไปที่ guideline ปุ๊บเขาก็จะบอกว่าวัตถุเนี่ยถูกย้ายไปนะ อ่า layer นี้มีการปิดหรือว่า freeze อยู่นะครับเราก็กดโอเคเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดปิดอีกทีหนึ่งก็จะเห็นแล้วว่าเขาทำการ ย้ายไปอยู่ที่ layer นั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น template ก็จะได้ตัวแค่เฉพาะชิ้นงานมาให้ <coughs> นะครับ คราวนี้ freeze นะครับต่างกันยังไงนะครับกับตัว on เนอะเวลาที่เราทำการ on เสร็จแล้วคราวนี้ผมใช้คำสั่ง zoom แล้วก็พิมพ์ e หรือว่า extend นะครับ <coughs> วัตถุจะถูกทำการดึงมาตำแหน่งกลางหน้าจอ <coughs> อีกทีหนึ่ง คราวนี้ในส่วนของตัว วัตถุจะเห็นว่ามันกลางใช่ไหมครับ แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของตัวยังมีพื้นที่ด้านข้างเนื้อที่เขาไม่ได้ซูมเต็มหน้าจอ นะครับ ซึ่งคำสั่ง on ตัวเนี้ยนะครับยังคงสถานะวัตถุชิ้นอื่นๆอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็คือสูงสุดอ่ากรอบใหญ่สุดก็คือเป็นตัว template เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่ on ไว้นะครับ แล้วเราไป off เนี่ยในส่วนของตัวการซูมจะตัวชิ้นงานทุกอันที่เราทำการที่ที่มันมีอยู่ในแบบนะครับ จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมด ตัวตัวระยะการซูมเนี่ยจะครอบคลุมวัตถุทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ freeze แปลว่าวัตถุนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเขียนแบบแล้ว คราวนี้ผมใช้เหมือนเดิมนะครับ ซูม extend ชิ้นงานครับจะโชว์ขึ้นมาเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ โดยไม่คำนึงถึงวัตถุตัวอื่นที่เราทำการ freeze ไว้ layer ที่เราทำการ freeze ไว้นะครับ ก็จะช่วยให้เราเห็นชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน สอง อย่างนี้ก็เลยแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวการล็อกนะครับเวลาที่เราทำการล็อกไว้นะครับ โชว์เป็นแบบทึบแบบนี้เรียบร้อยเนี่ย เราเลือกวัตถุได้ไหมเลือกได้ แต่สมมติผมใช้คำสั่ง erase ลบวัตถุทิ้งลบไม่ได้นะครับ move นะครับ ไม่สามารถ move ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันทำงานอยู่ก็จริง แต่ว่าเราไม่สามารถแก้ไขวัตถุอะไรได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคำสั่งล็อกนะครับ เพียงแค่นี้การตั้งค่าในส่วนของตัว Layer นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของผู้ใช้งานในแต่ละรูปแบบเนี่ยสามารถทำได้แบบนี้เลยนะครับ ในคลิปถัดไปจะมีอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ